Yeah, I don't think nobody can stop me. Climbing up, got me feeling like Rocky. Time is up, I'm back living real cocky. Yeah, gotta get more. Nike Lahar on the floor, trying to get marked in the Forbes. Travel on tour. I got a vision that never left me. Skipping tradition, I'm going Gretzky. Flashing lights might affect you like epilepsy. You ain't gotta like me, you just gotta respect me. Your favorite's forgettable. I heard him rapping, I think it was pitiful. I can't
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเซลแจนเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องแจนก็มีโอกาสได้มาปล่อยรถนะคะ เป็นเจ้า D-Max Isuzu X Series นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ วันนี้ได้อยู่กับเจ้าของรถนะคะ อยู่กับพี่เจมส์สวัสดีค่ะ น้องต่ายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เรามาพูดคุยกันเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาออกรถ
ดีใจค่ะ
แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ วันนี้ไม่เสียเงินเลยสักบาทเดียวนะคะ เรายื่นเป็นอาชีพอะไรไปคะ
เป็นเกษตรกรกับเลี้ยงวัว
ใช่เป็นเจ้าของฟาร์มวัว100 กว่าตัว <laughs> นะคะใช่ไหมพี่เจมส์ <laughs> เอกสารยุ่งยากบ้างไหมคะการเซ็นสัญญา
ไม่ค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยการอนุมัติไวไหมคะ
ไวค่ะ
แล้วการบริการของแถมการดูแลของเซลแจนเป็นยังไงบ้าง
ดีแล้วก็ให้ดีครบ
ค่ะ ได้อะไรไปบ้างคะของแถม
ได้ยางใหม่สีเส้นถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
เติมน้ำมันรถเต็มถังพรบประกันได้ครบค่ะ
โอเค พึงพอใจไหม
พอใจค่ะ
พอใจมากเลยเนาะ <laughs> ก็ได้เป็นคันนี้ก็ได้เป็นของขวัญของเจ้าตัวเล็กด้วยนะคะ ก็และทำไมถึงได้มาเจอรถคันนี้ได้ค่ะ
เห็นในเพจ <laughs> เห็นในเฟซพี่เจน
คือเรารู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ติดตามกันทางในเฟซพี่แจนเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็พี่แจนก็ขออวยพรให้รถคันนี้นะคะ ช่วยหนุนนำธุรกิจ แล้วก็ชีวิตการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขับขี่ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณที่อุดหนุนกันนะคะ แล้วก็คิดถึงกันแล้วก็ขอดูแลกันอีกไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครนะคะ สนใจรถมือสองคุณภาพดี สามารถติดตามได้ทางเพจเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพรเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เลิกพอดีละเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการปล่อยรถกันค่ะ ไปค่ะ
Straight to the, yeah, run it, ayy. Foot on their neck, I need a check, I need a ton, I need a Brinks truck, backing it up, she backing it up. Diamonds and trinkets, falling in love, calling your bluff. What do you need? Said all of the above. What do you dream of? Call it a drug, call it a dub. I need that ring like calling the plug. This ain't that run of the mill, she playing D'Angelo Haddison Field, huh? This ain't that do what you feel, I do what I gotta do so I can chill, huh? I got a lot on my mind and got even more on my schedule. Bottom line, I gotta get mine, I don't know what else I can tell you. MVP, Yeah, MVP, huh, yeah, MVP, yeah, MVP, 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 yeah, MVP.